สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABALM Mobile INFINITECOMBO นะครับ อยู่ด้วยกันกับซีรีส์ลุ้นของยามเช้าอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 นะครับ บอดไว้ที่ 125 เข็มทิศ2ตัวแล้วก็ 140 เรือเวก1ตัวนะครับ ไปดูพร้อมกันเลย ตัวแรกนะครับอยู่ที่ดัน 125 เข็มทิศนะครับ ตัวนี้จำไม่ได้ซื้อดันไว้เท่าไหร่แต่ซื้อไว้เยอะนะครับ <laughs> ทั้งคืนน่าจะลงได้ประมาณ 20-30 รอบไม่แน่ใจนะครับ เปิดดูทีละหน้า สำหรับ 125 เข็มทิศนะครับ วันที่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อัดนะเสาร์อาทิตย์มี RW โผล่มาคันหนึ่งนะ แต่ว่า วันที่อัดก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะ <laughs> ไม่ได้อะไรนะ โอเคผ่านไปจอแรกนะครับ ต่อไปไปดูจอที่2นะครับ เหมือนกันนะครับบัตรไว้ที่ 125 เข็มทิศ ก็ <laughs> น่าจะไม่มีอะไรเหมือนกัน <laughs> ตัวนี้มีนะครับ มีรูนดูดเลือด2อันนะครับ2อันนี้ก็อันละ 2,000 เจมเนาะ 4,000 เจม มีไซเซอร์2ตัวนะครับ ตัวละ800นะครับ รวมๆไปดีก็ 5,000 กว่าเจมได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะครับ เพราะว่าค่าดันจะเป็น ค่าหินนะครับ ค่าหินจะเป็นค่าดันแล้วก็มีกำไรเล็กน้อยนะครับ อื่นๆก็คือกำไรนะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ใช้ได้ จอบอทได้กำไร ตื่นเช้ามา 5,000 เจมถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคผ่านไปจอที่2นะ ต่อไปจอสุดท้ายนะครับ จอ ID หลักนะครับ ตัวเบลดนะครับ บอทไว้ที่ 140 เรือนะครับ ประมาณ 30 รอบนะ ซื้อดันไว้ประมาณ 30 รอบ วันนี้ลงหมดนะครับ ดูซิ ได้อะไร By of Attack นะครับ มีแต่หินหินล้วนเลยหินเยอะมากเลยนะดันนี้ โอ้โหนะครับโอ้โหเปิดมา2หน้า3หน้าเป็นแต่หินอย่างเดียวนะ <laughs> หินโคตรเยอะหินเยอะมาก เยอะแบบตะโกนเลยนะดูดิ3หน้าเต็มเลย หินทุกหน้านะครับแต่ไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากหินเลย โอ้ไม่มีอะไรจริงๆนะครับมีแต่หิน แต่ว่าหินเยอะจริงๆนะ3หน้า8 3 24หินเป็น200เมตรอ่ะ30รอบนะครับ200กว่าเมตร เยอะอะไรขนาดนี้ ก็เป็นอันที่ลงแล้วก็ได้ลุ้นนะครับเมื่อวาน มีของที่ มีราคาผมมาชิ้นหนึ่งเป็นกำไรไฟเตอร์บวก8นะครับ แต่ว่ายัดสมุดไม่ได้ขาย <laughs> แต่ว่าของแรงอื่นยังไม่ drop เลยนะ ได้แต่หินนั่นแหละ มีชิ้นเดียวแหละนะครับ โอเคนะครับ เช้านี้ก็ พอได้ลุ้นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาอ่านให้ดูใหม่วันหลังสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ